วันนี้นะครับมาเอาใจคนรักเครื่องยนต์ดีเซลนะครับถามมันเข้ามาเยอะวันนี้ BENZ NK เราเลยต้องจัดมาให้เลยนะครับกับรุ่นนี้ S-Class นะครับ สามห้าศูนย์ ดี AMG Sport Package คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน วี หก เทอร์โบคู่นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้นเองนะครับและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดด้วยสำหรับในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าหายากสุดๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลในรุ่นนี้เพราะว่าไม่ได้มีผลิตแล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด plug-in กันไปแล้วนะครับสำหรับในคันนี้ต้องบอกว่าหายากแน่นอน จุดเด่นของรถคันนี้คือตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยที่สุดเลยเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วที่สำคัญยังมาพร้อมกับราคา E-Class ด้วยนะครับสุดพิเศษเลยที่ BENZ NK ตั้งเพียง สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับรถใหม่เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้ราคาเกือบ เจ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของคันนี้กันคันนี้แน่นอนนะครับความสวยงามคือมาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง AMG Premium นะครับให้ความสวยงามหรูหราและก็สปอร์ตมากๆเลยนะครับสำหรับกระจังหน้าของ S-Class ก็คือเป็นกระจังหน้าแบบคลาสสิกนะครับแต่แฝงด้วยความปลอดภัยคือตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับคือระบบ Distronic Plus นะครับหรือระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเองและสำหรับด้านบนตัวนี้ก็จะซ่อนด้วยกล้องนะครับที่เป็นกล้องด้านหน้านะครับสามารถดูวิวในส่วนของด้านหน้าได้ด้วยนะครับและไฟของ S-Class ในรุ่นนี้นะครับสวยงามต้องบอกเลยว่าสวยงามกว่ารุ่นเดิมแบบชัดเจนมากจะมีไฟนะครับเห็นไหมเป็นแบบสามขีดในเรื่องของการดีไซน์นะครับแล้วก็พร้อมด้วยฟังก์ชันข้างในหลอดตัวนี้เป็นแบบ multi-beam ด้วยคุณสมบัติของ multi-beam เนี่ยก็จะมีมากกว่า ไอ แอล เอส คือในเรื่องของการกระจายแสงแล้วก็การปรับลดแสงแบบอัตโนมัตินะครับและที่สำคัญในเวลาที่วิ่งกลางคืนเนี่ยตัวไฟ multi-beam เนี่ยจะมีระยะความไกลเนี่ยที่มากกว่า ไอ แอล เอส นะครับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวล้อด้านข้างตัวนี้ก็เป็นล้อลายเฉพาะเลยนะครับของ AMG ในรุ่น S-Class สามห้าศูนย์ ซึ่งลายเนี่ยให้ความสวยงามอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญตัวล้ออันนี้นะครับให้ไซส์มาถึง ยี่สิบ นิ้วด้วยนะครับผมถือว่าสวยงามมากๆนะครับมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างกัน S-Class จุดเด่นคือความยาวของตัวรถนะครับรถที่มีความยาวจุดเด่นอีกอย่างคือภายในห้องโดยสารเนี่ยทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีขนาดความกว้างขวางนั่งสบายนะครับแล้วก็ในส่วนของออปชันของตัวรถนะครับด้านข้างเนี่ยก็มีในส่วนของกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยแล้วก็มีระบบ Blind Spot Lane Tracking นะครับให้แบบครบครันเลยแล้วก็ส่วนของประตูของ S-Class ก็คือเป็นประตูแบบ Soft Close นะปิดเบาๆประตูก็จะดูดปิดอัตโนมัติเลยนะครับมาพร้อมด้วยระบบ Keyless ล็อกรถ เปิดรถนะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็ความสวยงามของตัวท็อป AMG คือจะมีหลังคาที่เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof เลยนะครับหรือหลังคาแก้วนั่นเองนะครับในรุ่นนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz นะครับในงบประมาณ สี่ ล้านนิดๆนะครับสันขออนุญาตแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz S สามห้าศูนย์ D AMG คันนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า สองร้อย คันนะครับมีรถสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับรีบเข้ามาชมกันเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อครับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของรถในราคา สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายทุกอย่างเลยนะครับความสวยงามมาแบบครบครันตัวเบาะของ S-Class กว้างนุ่มนั่งสบายนะครับและเบาะคู่หน้ายังมาพร้อมกับเบาะที่เป็นแบบ Memory Package ด้วยนะครับสามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งนะครับได้ สาม ตำแหน่งนะครับในเรื่องของ S-Class เนี่ยนะครับเราซื้อในเรื่องของความสบาย แล้วที่สำคัญในคันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประหยัดด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับดูแลง่าย อนาคตนะครับในรุ่นนี้เครื่องดีเซลนะครับซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนนะครับและคันนี้ไมล์ก็น้อยลูกค้าใช้อีก สามสี่ ปีเนี่ยไมล์คงไม่เกิน ห้าถึงหกหมื่นแล้วมาขายเนี่ยผมว่าราคาตกไม่มากแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกันของ S-Class เห็นไหมครับ texture ต่างๆของตัวรถนะครับคอนโซลหุ้มหนังทั้งหมดนะครับตัดสลับกับตัวหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับเป็นลาย diamond cut trim เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้ม ตัวหน้าจอพวกนี้เป็นแบบ wide screen cockpit ทั้งหมดเลยเป็นแบบดิจิตอลนะครับจุดเด่นนี่ที่ผมชอบคือตัวหน้าจอกลางตัวนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยน display นะได้ถึง สาม รูปแบบมีสปอร์ตมีคลาสสิกแล้วก็ progressive นะครับสวยงามแน่นอนและที่สำคัญในรุ่นใหม่ๆ แบบนี้นะครับให้เมนูฟังก์ชันเป็นแบบภาษาไทยมาหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับขับขี่เดินทางสะดวกสบายแน่นอน เพราะว่าหน้าจอตัวนี้นะครับยังสามารถเชื่อมต่อในระบบ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับง่ายมากเราแค่เชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์แล้วก็นำสาย iPhone เนี่ย sync เข้ากับตัวช่อง ยู เอส บี ในส่วนของส่วนกลางนะครับเวลาเราตั้ง จี พี เอส ที่มือถือนะครับของ Google Map เนี่ยพอเราเริ่มเดินทางปุ๊บ map เนี่ยจะเด้งออกที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถดู map พร้อมกับฟังเพลงไปได้ด้วยเลยนะครับ ขับขี่ไปเราไม่ต้องมานั่งดู map ในมือถือ เราสามารถดูที่หน้าจอตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ในการเดินทางนะครับ แล้วที่สำคัญในมือถือพอเราใช้ Google Map แน่นอนครับลูกค้าอ้าวแล้วถ้าเราใช้ Google Map แล้วตัวแบตเตอรี่ของมือถือล่ะครับจะลดไหมแน่นอนครับแบตลดแต่ว่าพอเราใช้สายตัวนี้เราเสียบไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นการชาร์จในตัวด้วยนะครับหรือถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ Google Map ก็ตาม หรือเดินทางทำธุรกิจต่างๆนู่นนั่นโทรศัพท์แบตใกล้หมดนี่ครับเราก็มีระบบ Wireless Charger นะครับลูกค้าแค่วางโทรศัพท์ไปเป็นแบบ Wireless เลยนะครับชาร์จแบบ auto เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับคู่หน้าก็เป็นแบบ Dual Zone อยู่แล้ว อย่างที่เรารู้กันคือเป็นแบบแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ S-Class คือเราสามารถแยกในเรื่องของความแรงใบพัดเนี่ยอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับมาแล้วก็จุดเด่นของตัว S-Class เนี่ยอย่างเริ่มต้นที่บอกแล้วคือเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน วี หก เทอร์โบคู่นะครับเทอร์โบคู่แน่นอนก็ต้องในเรื่องของอัตราการเร่งที่ตอบโจทย์ตอบสนองดีแน่นอนนะครับแล้วแรงม้าเนี่ยยังให้ถึง สองร้ ร้อยแปดสิบห้า แรงม้าด้วยนะครับ และที่สำคัญยังมาพร้อมกับโหมดที่เป็นแบบ Dynamic Select ด้วยนะครับ แล้วคุณลูกค้านะครับก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนเนี่ยโหมดการขับขี่นะครับได้หลายรูปแบบเลยมี Eco มี Comfort แล้วก็ตัว Sport นะครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเนี่ยโหมดการขับขี่ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลย และ S-Class นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือความนุ่มนวลเพราะว่าช่วงล่างคันนี้มาพร้อมด้วยช่วงล่างแบบ Air Suspension หรือถุงลมนะครับถุงลมคือความนุ่มนวลแล้วไม่ใช่นุ่มนวลเดียวนะครับยังเพิ่มในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ด้วย คือในเรื่องของตัวรถเวลาขับขี่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหนึบมากขึ้นด้วยเข้าโค้งต่างๆเนี่ย สุดยอดครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Active Parking Pilot ด้วยอ่าเป็นระบบถอยจอดแบบอัตโนมัตินั่นเองเห็นไหมครับ งบประมาณ สี่ ล้านเนี่ยเราได้อะไรตั้งหลายอย่างนะครับป่ะยังไม่พอแค่นี้เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสบายเลยไลฟ์ไปก็จะหลับไปเพราะว่าเบาะตัวนี้นั่งนุ่มนั่งสบาย แล้วก็ตัวองศาของตัวเบาะเนี่ยเห็นไหมครับ ยังสามารถปรับเอนองศาเนี่ยตามที่คุณลูกค้าต้องการได้ด้วยนะเห็นไหมครับคือความสบายจริงๆของ S-Class นะครับแล้วก็เบาะคู่หลังเนี่ยก็ยังสามารถบันทึกตำแหน่งเนี่ยของผู้นั่งทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยได้สามตำแหน่งนะครับแล้วก็มีเบาะร้อนเบาะเย็นด้วยเห็นไหมครับนี่คือตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็มาพร้อมด้วยจอนะครับ Rear Seat Entertainment นะครับให้ถึง สอง จอเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเห็นไหมครับแอร์ด้านหลังก็ปรับแยกอุณหภูมิเนี่ยซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับม่านด้านหลังของ S-Class เนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าหมดเลย เห็นไหมครับสะดวกสบาย แล้วยังสามารถ control ได้ทั้งซ้ายและขวาด้วย ม่านหลังคาเห็นไหมครับเราสามารถสวิตช์ได้ด้วยนะครับ ม่านหลังเห็นไหมครับเราสามารถสวิตช์ได้เลย สะดวกสบายทุกอย่างเลยนะครับแต่ความพิเศษคือเบาะด้านซ้าย เราสามารถปรับเอนองศาได้เยอะมากนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูขออนุญาตนะครับเห็นไหมครับ เพิ่ม legroom มากขึ้นอ่าเห็นไหมครับนั่งสบายนี่ครับยังไปได้อีกนะครับ ปรับเอนเอียงนอนได้เลยนะครับได้ถึง สี่สิบห้า องศาเลยนี่ครับลองดูครับเห็นไหมขาผมส่วนสูงผม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เห็นไหมครับยืดขาได้แบบสบายเลยตัวรองเท้ากำลังขึ้นมาเห็นไหมครับเห็นไหมครับตำแหน่งด้านซ้ายนี่ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่สบายที่สุดเลยหลับได้เลยเห็นไหมครับสบายๆเลยในงบประมาณสี่ล้านต้นๆนะครับเห็นไหมครับได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลาสที่เป็นคลาส S Class เรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับสำหรับคันนี้นะครับทุกการเดินทางนะครับคุณลูกค้าจะต้องมีความสุขทุกการเดินทางกับ Mercedes-Benz S สามห้าศูนย์ ดี AMG คันนี้นะครับกับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคา E-Class นะครับในราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับรถคันนี้ต้องบอกว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับห้ามพลาดรถคันนี้นะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ